โอ้ในที่สุดผลงานของน้าเล็กก็จัดการเรียบร้อยฮะกับไอเดียเก๋ๆกับ กระถางของน้าเล็กเนี่ยนะสามกระถางร้อยเลยลองมาดูว่า เราจะใส่กับไม้อะไรให้มันได้นะ ก็หยิบหาไม้ที่อยู่ในสวนของเรานี่แหละนะ เอามาใส่นะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
วันนี้น้าเล็กมีไม้เล็กๆอยู่ต้นหนึ่งนะชื่อว่าต้นเทียนมหาลาภนะ ก็วันนี้จะมาปลูกใส่กระถางที่เราได้มานะ ซื้อมาวันก่อนสามกระถางร้อยนะ ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลน่ารักน่ารักฮะเทียนมหาลาภก็ถือว่าเป็นไม้มงคลที่เกี่ยวกับเรื่องของ โชคของลาภนะ นะคนที่เลี้ยง จะมีความโชคดีมีโชคมีลาภมีเงินมีทองไหลมาเทมานะอันนั้นก็เป็นความเชื่อนะ แต่สิ่งที่ได้แน่นอนก็คือเรื่องของจิตใจนะคุณได้จิตใจที่สบายแน่นอนนะอยู่กับต้นไม้มีความสุขแน่ๆถือว่ามีโชคมีลาภแน่นอนกระถางที่น้าเล็กซื้อเมื่อวันก่อนเนี่ยราคาสามสิบห้าบาทหรือว่าสามกระถางร้อย นะเราก็ใส่ดินไปแล้วข้างล่างเราก็ใส่เป็น กาบมะพร้าวสับพร้อมกับใส่ปุ๋ยออสโมโคสรองพื้นไปด้วย เราก็จะปลูกของเราง่ายๆนี่แหละนะ ใส่ลงไปเลย ยัดลงไป นี่ก็เป็นเหมือนไม้บอนไซฮะกระถางเล็กๆน่ารักน่ารักนะ ตั้งไว้ที่ทำงานได้เป็นไม้ถือว่า ฟอกอากาศให้ด้วยนะ ไม้มงคลฟอกอากาศสวยๆน่ารักน่ารักนี่ เดี๋ยวเราก็จะเติมนะนะเราจะเติมหินไป จะด้านหน้าอ่ะ เสริมหน่อย มีหิน เสริมสักสามด้านนะ หินสีดำบ้างหินสีขาวบ้าง อืม อ่ะประมาณนี้พอ ง่ายๆ แล้วนั้นเราก็จะเติมหินสีนี่หินสีที่ซื้อมาถุงละ ยี่สิบบาท สีสวยๆนะมีหลากสีเลย ถุงละยี่สิบบาท เดี๋ยวจะมาโรยใส่กระถางเนี่ย โอ้โหโรยแล้วมีร่วงมีร่วง อ่าเนี่ย เพิ่มสีสันให้สวยงามมากขึ้น ใส่เข้าไปอีกหน่อย เวลาเรารดน้ำมันจะได้ ดินไม่กระเซ็นนะ เพิ่มสีสันความสวยงามไปด้วย เป็นไงฮะ ดูมีชีวิตชีวาขึ้น สวยงามขึ้น เนี่ยตั้งบนโต๊ะที่ทำงานหาไม้เล็กๆเดี๋ยวนี้ นะเหมือนตระกูลพวกบอนไซนะ ปลูกไว้ในที่ทำงาน เห็นแล้วมีความสุขฮะ แล้วก็ รดน้ำกันนิดหน่อย ก็เอามาจัดเข้าพวกกันฮะเป็นไงฮะพอใช้ได้ไหมนะผลงานของน้าเล็ก อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะผมสวัสดีครับ